ลัคนาราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้นะครับ มาดูกันว่าชาวพฤษภเนี่ย จะมีดวงเป็นอย่างไรนะครับ การทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ตามนะ ก็ถือว่าเป็นการรับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ เรามาดูไพ่ทั้ง4ใบกันก่อนนะครับ ใบที่1ครับได้ไพ่9ดาบนะครับไพ่9ดาบ เกิดขึ้นมาแล้วนะครับไพ่9ดาบมาเลยสุ่มเสี่ยงทายวันนี้นะครับ ใบที่2ครับได้ไพ่5ถ้วยนะครับ ใบที่3ครับได้ไพ่4ไม้นะครับ ใบที่4ครับได้ไพ่ The Hermit นะฮะ ไพ่ เกิดออกมาเนี่ย ที่เราหยิบมาเนี่ยมีไพ่ที่ค่อนข้างไปในทิศทางที่ไม่ดีในช่วงอาจจะเป็นช่วง ต้นเดือนหรือกลางเดือนนะครับ เรามาดูกันก่อนนะฮะได้ไพ่9ดาบนะฮะไพ่9ดาบในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงสถานการณ์ที่ ตัวเราเองเนี่ยจะต้องถูก พิจารณาถูกตัดสินหรือถูกประเมินอะไรบางอย่างนะสถานการณ์เนี่ยเรากำลังจะเข้าไปสู่กระบวนการที่ต้องมีการ ตัดสินนะฮะหรือมีการประเมินผลเรื่องราวต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า ตัวคุณเองนะ อาจจะมีความรู้สึกวิตกกังวลมาก นะครับความวิตกกังวลตรงนี้เองเนี่ยต้องคิด ให้รอบคอบนะฮะว่ามันเป็นเหตุที่เกิดขึ้น จริงหรือไม่ หรือมันเป็นความวิตกกังวลที่เราคิดไปเองล่วงหน้านะฮะไพ่เก้าดาบเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนว่า เป็นไพ่สายดาบเนี่ยมันมักจะเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคความท้าทายนะครับแต่ความเป็นเก้าดาบเนี่ยต้องพิจารณาว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความที่เรา ตีตนไปก่อนไข้นะครับคำว่าตีตนไปก่อนไข้ก็หมายถึงสถานการณ์ที่บางทีเนี่ยโอเคแหละมันอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ถูกต้องตามแผนนะเช่นในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเรียนก็ตามเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงว่า มันจะไม่เป็นไปตามที่เรา ปรารถนา เช่นสมมุตินะ9ดาบเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ครับ มีการสอบหวังว่าจะสอบแล้วได้คะแนนดี นะฮะแต่พอสอบเสร็จเนี่ย เราก็ไปวิตกกังวลว่าคะแนนสอบจะเป็นอย่างไรคือจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คะแนนสูงมากแต่ว่าคุณก็ไม่สอบตกก็เป็นไปได้แต่ระหว่างรอคอยเนี่ยคุณมีความวิตกกังวลแล้วก็คิดไปมากนะครับระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนะระวังเรื่องของ1เรื่องของความคิดมากวิตกกังวลนะครับ2เรื่องเกี่ยวกับการนอนไม่หลับนะฮะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่หนักหนาสาหัสก็ลองผ่อนคลายดูนะครับแต่ถ้ามีอาการเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องพบผู้ชำนาญเฉพาะด้านหรือปรึกษาแพทย์ก็ได้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคนอนไม่หลับนะ นะฮะไพ่ใบต่อมาครับได้ไพ่ 5ถ้วยนะฮะไพ่5ถ้วยตรงนี้เนี่ยสังเกตจากรูปชัดเจนนะครับก็แม้ว่าจะเป็นไพ่ชุดพิเศษที่มีหน้าไพ่ดู สวยนะแต่ว่าอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เห็นสังเกตนะครับแก้วมี ถ้วยถ้วยมี5ถ้วยนะครับใส่น้ำแตกไปเลย1แตกแบบแรงๆเลยแล้วก็ร้าว3นับได้4แต่ยังมีถ้วยดีอยู่ใช่ไหมครับมีถ้วยดีอยู่นะ ดี2สิครับเนาะดี2นะฮะอาจจะมีรอยร้าวนิดนึงนะครับความหมายของ ไพ่ถ้วยตรงนี้เนี่ย ก็หมายความว่า มันจะมีถ้วยที่ยังพอที่ใช้ได้เนี่ยอยู่ 2-3 ถ้วย นะครับแต่สมบูรณ์เนี่ยถ้าจากไพ่เซตนี้นะสมบูรณ์จริงๆเนี่ยก็คือ1ใช่ไหมครับแล้วก็มีบิ่นบ้างอะไรบ้างนะครับมีร้าวบ้างมีพังบ้างเนี่ยในที่นี้เนี่ยเป็นการบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในเดือนมีนาคมนี้เนี่ย เรื่องราวเกี่ยวกับ อารมณ์ความรู้สึกความคาดหวัง รวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง มีแนวโน้มว่าจะมีเรื่องของความ ไม่เป็นไปตามต้องการ ในแง่ของความสัมพันธ์นะเช่นคุณเป็นเจ้านายคุณมีลูกน้องนะครับคุณมีเพื่อนร่วมงาน ปรากฏว่าในเดือนนี้เนี่ยการทำงานเป็นทีมของเราเนี่ยมันไม่ได้ตามเป้าประสงค์ที่กำหนดเอาไว้แล้วก็จะเกิดความรู้สึก ผิดใจกันหรืออย่างเบาๆเนี่ยก็อาจจะ เรียกว่าอะไรอะคลางแคลงใจนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้ทำงานเยอะทำงานน้อยทำน้อยกว่าเราทำไม่เท่าเพื่อนกินแรงเพื่อนหรือเปล่ามันจะมีความรู้สึกตรงนี้เกิดขึ้นมาถ้าเป็นวัยเรียนก็อาจจะหมายถึงสถานการณ์ที่แบบต้องทำงานเป็นกลุ่มครับ เอ๊ะเพื่อนคนนี้อยู่กับเราทำไมไม่ค่อยทำงานกลุ่มเลยมอบหมายอะไรไปก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่พูดคุยกันไว้นะฮะหรืออาจจะเป็น ตัวเราเองก็ได้ที่ รู้สึกว่าคาดหวังทำสิ่งใดเนี่ยแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไว้นะ ฉะนั้นเนี่ย จะบอกเฉยๆว่าบางครั้งแล้ว คุณ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย บางทีนะครับอันนี้ผมต้องบอกเลยนะเดือนมีนาคมเนี่ยบางทีคุณวิตกกังวลแล้วก็คาดหวังมากเกินไป นะฮะทำให้เวลามันผิดหวังหรืออะไรมันผิดพลาดเนี่ยเรามีความรู้สึกจมอยู่กับ สิ่งที่มันผิดพลาดไปนะทั้งที่บางทีเนี่ยมันยังมีทางออกมันยังมีตัวช่วยหรือยังมีหนทางอื่นแต่ว่าถ้าเราเนี่ยมัวไปมองแต่จุดเนี้ย นะครับ เช่นนะสมมุติคุณทำธุรกิจค้าขายปรากฏว่ายอดขายไม่เป็นไปตามเป้าคุณก็มองเนี่ยไอ้ยอดขายไม่ได้ตามเป้าคุณก็เครียดกับเพื่อนร่วมทีมนะครับแต่ ถ้าคุณลองพิจารณาดีนะครับมองมุมอื่นนะฮะบางทีเราอาจจะมีเพื่อนในทีมหรือเราอาจจะมีเครือข่ายที่สามารถขยายช่องทางการติดต่อการวางสินค้าได้มากขึ้นโอเคมันไม่เป็นไปตามเป้าแต่ระหว่างที่เราทำงานก่อนหน้าเนี่ยมันทำให้เรารู้จักคนเยอะขึ้นรู้จักร้านรู้จักเครือข่ายมากขึ้นลองดูด้านดีๆครับนะอย่ามองอะไรเพียงด้านเดียวพยายามมองหลายๆด้าน นะฮะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่พอใจใครหรือผิดใจใครหรือความคาดหวังกับคนใดคนหนึ่งที่มีปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังลองมองด้านดีของเขาครับเขามีด้านดีอะไรนะ5ถ้วยเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่ามันยังมีด้านดีๆอยู่เพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นเองนะครับมันอาจจะเป็นเพราะ ตัวชาวพฤษภเนี่ยมอง ใน คือพฤษภเนี่ยเป็นชาวธาตุดินเนาะทำอะไรมันต้องเป็นเห็นเป็นรูปธรรม และมีข้อเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยชาวพฤษภคือไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง ระเบียบมายังไงว่าอย่างนั้น แผนตั้งต้นเป็นไงว่ากันตามนั้นทำให้ มีจุดดีคือมุ่งมั่นตั้งใจ แต่จุดเสียคือเวลามีสถานการณ์อะไรปรับเปลี่ยนกระทันหันเนี่ยจะปรับตัวไม่ทันอันนี้ก็เป็น character ของชาวพฤษภซึ่งเป็นชาวธาตุดินนะฮะมีลักษณะของเป็น fix อะเป็นราศีที่แบบคงที่นะฮะ นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ลักษณะเหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดในช่วงประมาณไม่เกินนะครับไม่เกิน2สัปดาห์แรกนะฮะของเดือนมีนาคมนะ แต่สิ่งที่จะดีๆตามมันก็คืออะไรครับ ชาวพฤษภครับได้ไพ่4ไม้นะฮะสังเกตดูว่าไม้ตั้ง4มีนกสยายปีกพร้อมที่จะโบยบินหมายถึงอะไรครับหมายถึง สิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคปัญหาถ้าคุณรู้จักแก้ไขถ้าคุณรู้จักปรับปรุงพัฒนาทำให้มันดียิ่งขึ้นโดยพิจารณา จากสิ่งรอบด้านหลายๆด้าน นะฮะหลายๆอย่าง ด้านที่มันล้มเหลวไม่ต้องไปจดจ่อไม่ต้องไปวิตกกังวลครับหันไปมองมุมอื่นบ้างมันอาจจะมีช่องทางที่พอจะแก้ไขได้นะการเรียนไม่ดีวิชาอื่นดีหรือเปล่ายอดขายไม่ดีมี คู่ค้าธุรกิจเพิ่มขึ้นไหมมีเครือข่ายเพิ่มขึ้นหรือเปล่า การงานครับสมัครงานสมมุติว่า ทำงานแล้วเนี่ยเอ๊ะที่ทำงานที่1ไม่เลือกเราที่2ไม่เลือกที่3ที่4นะครับอันดับ3อันดับ4มีไหมนะฮะลองพิจารณาดูนะครับบางทีคุณอาจจะไปได้ในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดหวังก็ได้นะถ้าเป็นสายสมัครงานนะหรือว่าถ้าเป็นงานแบบอะไรอะ โปรเจกต์ลุยโปรเจกต์อะไรเงี้ยไอ้ที่ที่ไม่หวังเนี่ยมันอาจจะได้ก็ได้นะครับ นะใบนี้เป็นกำลังใจให้กับชาวพฤษภว่าคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของงานในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้ นะฮะแต่มันจะต้องผ่านจุดที่เรียกว่าเราต้องมีการ ปรับ ปรับทัศนคตินะครับปรับปรุงแก้ไข อย่าจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับอะไรที่ล้มเหลวไปก็ลองหาช่องทางอื่นที่มันจะแก้ไขได้นะฮะยกตัวอย่างเหมือนที่ผมเคยพูดไปเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวพูดอีกก็จะซ้ำอีกเนาะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ มีโอกาสมันจะดีสำหรับชาวพฤษภที่ได้ทำงานในลักษณะของการกู้สถานการณ์เช่นยอดขายไม่ดีมีเรื่องผิดพลาด ติดต่อกับ คู่หุ้นส่วนธุรกิจแล้วสื่อสารกันไม่เข้าใจแล้วเราต้องไปแก้ไขหรือเราเป็นตัวกลางตัวเสริมเนี่ยเสริมทัพแก้ไขปัญหาเนี่ยโดดเด่นมากเพราะได้ไพ่4ไม้ผมมองว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาโดยสถานะของการกู้วิกฤตต่างๆทำได้ดีเลยแหละนะฮะและมีไพ่อะไรครับใบสุดท้าย The Hermit The Hermit เกิดขึ้นเนี่ยมันหมายถึงว่าในการทำสิ่งใดเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณอาจจะต้อง มอง1นะครับมองหลายๆมุม2ครับพยายามที่จะต้องเอาจริงเอาจัง The Hermit เกิดขึ้นบางครั้งคุณต้องยอมปลีกวิเวกเพื่อที่จะไป ลงลึกในสภาพปัญหาถึงที่มาที่ไปครับ The Hermit เป็นการบ่งบอกว่า แสงที่มันจะกระจ่างขึ้นในสติปัญญาของคุณอะบางครั้งมันอาจจะต้อง ทำอะไรแบบจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจเช่น ในระหว่างที่คุณกำลังแก้ปัญหาหรือเรียนรู้ศึกษาการแก้ปัญหาคุณไม่ติดต่อกับใครเลยเช่นนะฮะแบบเฮ้ยกำลังวิเคราะห์อะไรบางอย่างวิเคราะห์แผนธุรกิจ ปิดโทรศัพท์ปิดเน็ตออกจาก Facebook นั่งทำตรงนี้เต็มๆเนี่ยแหละครับอันนี้คือลักษณะพลังงานของ Hermit นะฮะคือมุ่งมั่นตั้งใจไม่วอกแวกทำอะไรจริงจังแล้วก็อาจจะต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างนะบางคนบอก การจะแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยต้อง ยุติเรื่องราวในหลายๆเรื่องนะเพื่อมาทำงานนี้คุณก็ต้องทำนะฮะ The Hermit เป็นไพ่บ่งบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จถ้าทำงานเฉพาะด้านทำงานทีละอย่างนะฮะค่อยๆทำทีละอย่าง มุ่งมั่นแล้วก็โฟกัสหรือมีสมาธิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปโดยไม่วอกแวกนะฮะ อันนี้ก็คือแนวโน้มที่จะเกิดความสำเร็จ ของชาวพฤษภนะฮะผมให้ตั้งแต่สัปดาห์ที่3ถึงสัปดาห์ที่4ของเดือนมีนาคมใครที่สมัครงานไว้หรือกำลังรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้ามันเป็นข่าวในช่วงประมาณ ต้นหรือกลางเดือนเนี่ยมันอาจจะยังไม่สำเร็จอันนี้พูดตามหน้าไพ่นะครับคุณลองหาโอกาสหรือส่งซ้ำส่งใหม่สมัครใหม่หรือลอง เขาเรียกอะไรเหมือนกับการอุทธรณ์ขอปรับขอเลื่อนขั้นขอย้ายอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะมีแนวโน้มที่จะดียิ่งขึ้นถ้าหากมันเป็นช่วง ประมาณสัปดาห์ที่3เป็นต้นไปนะครับส่วนเรื่องการเงินนะฮะไพ่2ใบแรกเป็นการบ่งบอกว่าการเงินคุณอาจจะมีการใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากในช่วงประมาณ2สัปดาห์แรกนะครับมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดแล้วก็ ถ้าใครเป็นสายกู้หนี้ยืมสินสายใช้บัตรเครดิตระมัดระวังนิดนึงนะครับมันอาจจะใช้เงินใช้รายจ่ายเกินกว่าที่คาดคิดโดยเฉพาะรายจ่ายในเรื่องของความสุขส่วนตัวเพื่อคนรักเพื่อ อะไรอ่ะการเลี้ยงสังสรรค์หรือการซื้อของที่มันแบบเราอยากได้แต่ซื้อไปซื้อมาแล้วปรากฏว่ามีปัญหาเรื่องการเงินเพราะว่าขาดเรื่องของการวางแผนการเงินหรือย้อนดูดีๆนะครับฉะนั้นระมัดระวังครับประมาณ2สัปดาห์แรกเรื่องการเงินจะไม่เป็นไปตามแผนแต่ถ้าหากคุณ ปรับตัวได้แก้ไขทันครับ ประมาณสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4ของเดือนเนี่ยคุณจะกลับมามีการเงินที่ดียิ่งขึ้นอย่างน้อยถ้ามีหนี้สินมันจะถูก ปลดหนี้ในบางส่วนมีหนี้น้อยลงมีอะไรอ่ะ ดอกเบี้ยที่ต้องชำระเนี่ยน้อยลงก็ได้นะครับหรือมีงวดการผ่อนชำระสินค้าที่น้อยลงถ้าเราวางแผนกันดีอาจจะมีการ เจรจาประนอมหนี้ เลื่อนนัดการส่งหนี้สินต่างๆก็เป็นไปได้นะครับ เดือนนี้ การเงินไม่ดีมากนะแต่ถ้าคุณอยากจะแก้เคล็ดนะ แนะนำว่าให้ไปใช้เงินเนี่ยไปเพื่อ1การซ่อมบำรุงฮะโดยเฉพาะเรื่องของบ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับหรือการนำไป ถวายทานสร้างบุญสร้างกุศลในลักษณะของการให้ทานครับเช่นการบริจาคสิ่งของการบริจาคเงินอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อของศาสนานะครับแล้วแต่หลักของแต่ละ การยึดมั่นนะครับ โชคลาภผมมองว่าเดือนนี้เดือนมีนาคมเนี่ยชาวพฤษภยังไม่มีโชคลาภแบบการเสี่ยงโชคนะอันนั้นก็ไม่ต้องไปเสี่ยงมากนะครับนิดหน่อยก็ลองดูเผื่อจะดวงแต่ละคนอาจจะมีดีกว่าที่ผมหยิบไพ่ก็ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวพฤษภทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้madutarot ก็ขอสวัสดีนะครับอย่าลืมนะครับถูกใจเราก็กดไลค์กดแชร์หรือกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ